ปัญหาหลักที่คนไม่กล้าสร้างตัวตนก็เพราะว่านะครับหนึ่งครับกลัวว่าตัวเองเนี่ยหน้าตาไม่ดีพอเสียงไม่ดีพอพูดไม่เก่งพอนะครับสองก็คือคิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในโลกออนไลน์เก่งไม่พอนะครับด้อยค่าตัวเองนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีพอที่จะออกมาทำให้ความรู้คนอื่นนะครับสามก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ไม่พร้อมนู่นนี่นั่นไม่ไม่ดีกล้องไม่ดีนะครับผมบอกเลยว่านะครับเอาแบบนี้แล้วกันนะครับเอาเท่าที่เราทำได้ก่อนนะครับตัดอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยไปทีละข้อนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของหน้าตารูปร่างนะการพูดไม่ดีนะครับ มันแก้ไขได้นะครับถ้าเราหน้าตาไม่ดีก็ให้ไปโฟกัสในเรื่องของคอนเทนต์ข้อมูลต่างๆครับตลกสนุกขำขันนะครับอะไรก็ได้ที่มันเป็นให้คนมองทะลุในเรื่องของหน้าตาไปได้นะครับสองนะครับคือเรื่องของการที่อุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับไม่เป็นไรครับมีเท่าไหร่ทำเท่านั้นผมไปย้อนดูคนที่เขาเป็นแบบยูทูบเบอร์หลักสิบล้านเนี่ยนะครับเริ่มต้นเขาก็เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยนะครับใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับแต่ว่าเขาก็เริ่มเริ่มต้นเลยทันทีนะครับสำคัญก็คือก้าวแรกนั่นเองนะครับสามคือเรากลัวว่าเราเก่งไม่พอนะครับเอาแบบนี้แล้วกันนะครับไม่มีใครเกิดมาแล้วมันเก่งเลยนะครับทุกคนเนี่ยเริ่มต้นจากไม่รู้ทั้งสิ้นทุกคนเริ่มต้นจากการเป็น newbie หรือว่ามือใหม่ทั้งสิ้นนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปเป็นมืออาชีพนะครับนั่นก็เกิดจากการเรียนรู้และการฝึกฝนนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเราเป็นคนที่นะครับเก่งแบบแบบเลเวลห้านะครับเราก็ไปสอนเลเวลสี่ สาม สอง หนึ่งนะครับอ่าเราอย่าไปหาญกล้าสอนเลเวลร้อยนะครับเอาเท่าที่เราไหวนะครับมันยังมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากเราอยู่นะครับไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งนะครับเคลียร์ปมปัญหาในใจนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็กด record กันได้เลยนะครับ